สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้เข้ามาเมื่อกี้นะครับผมในส่วนของเหรียญ Litecoin เนาะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินคริปโตฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมีเหรียญคริปโตฟรีๆเนี่ยที่ไม่อยากลงทุนนะครับเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของช่องทางนี้กันนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตนะครับก็ไปสมัครให้เรียบร้อยเนาะจะเป็น Coinbase Binance หรือว่า FaucetPay ก็ได้นะครับในการรับเหรียญคริปโตนะครับสำหรับกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่ณตอนนี้นะครับผมก็เป็นกระเป๋า FaucetPay นะครับผมกระเป๋านี้สมัครง่ายนะยืนยันตัวตนไม่ยากนะครับใครที่ยังไม่มีไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เข้าไปรับชมกันได้เนาะตรงนี้เป็นเพียงตัวอย่างสำหรับการทำเงินคริปโตนะครับตอนนี้ผมก็มีเหรียญคริปโตทุกเหรียญเลยนะครับในกระเป๋า FaucetPay นะครับตรงนี้เนี่ยผมได้จากการทำฟรีนะครับเก็บเล็กเก็บน้อยมาเรื่อยๆเนาะหลายๆเว็บไซต์หลายๆแอปนะครับที่มันสามารถทำเงินคริปโตได้นะครับยอดเงินรวมทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเป็นเงินดอลลาร์อยู่ที่207 ดอลลาร์นะครับ1ดอลลาร์เนี่ยก็ประมาณ32 บาทเนาะเพื่อนๆก็ลองคำนวณดูนะครับว่ามันเป็นเงินกี่บาทนะครับผมอันนี้ได้จากการทำฟรีนะไม่มีการลงทุนนะครับเป็นตัวอย่างสำหรับการทำเงินคริปโตนะครับผมก็อยากจะเก็บไว้สัก1ปีนะว่ามันจะได้เงินกี่บาทนะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตให้สิ้นปีอีกครั้งละกันเดี๋ยววันนี้นะครับจะถอนเงินให้ดูด้วยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรแล้วก็มันจะได้จริงหรือเปล่านะครับผมสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับผมมีชื่อว่า Bithub นะครับ Bithub เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเว็บที่ทำเงินคริปโตได้ง่ายมากๆนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะครับลิงก์การสมัครนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมสามารถไปกดสมัครกันได้เนาะใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครใช้งานได้เลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครก่อนได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรแล้วก็จะใช้งานอย่างไรนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินให้ดูก่อนนะครับว่ามันจะได้เงินจริงตามที่ผมได้พูดไว้หรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับเข้ามาในส่วนของเว็บไซต์ Bithub นะครับจากนั้นก็กดที่เมนูถอนนะครับเมนูที่2ด้านซ้ายเลยกดเข้าไปนะเมื่อเรากดมาแล้วนะครับก็ให้เราเลือกวิธีการนะครับรับเงินนะครับผมเราจะใช้กระเป๋าไหนในการรับเงินเนาะสำหรับกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตจากเว็บไซต์นี้เนี่ยมีทั้งหมด3กระเป๋าที่ผมแนะนำให้ไปสมัครเนาะก็คือ Coinbase FaucetPay Binance นะครับในส่วนของกระเป๋าตรงนะครับกระเป๋าตรงตรงนี้จะเป็นในส่วนของTrust Wallet MetaMask นะครับผมที่สามารถรับได้เนาะกระเป๋าตรงนะที่สามารถรับได้นะครับผมจะถอนเป็นในส่วนของกระเป๋า FaucetPay นะครับเพราะว่ามันไม่มีขั้นต่ำในการถอนเงินและก็ไม่ต้องรอนานด้วยนะครับเพราะว่ากดถอนปุ๊บเงินจะเข้ากระเป๋าของเราทันทีนะครับจากนั้นเราก็เลือกเหรียญที่เราต้องการถอนได้เลยเนาะในส่วนของ FaucetPay เนี่ยมีเหรียญอะไรบ้างเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับมีเหรียญอะไรบ้างเราก็เลือกได้ว่าเราเนี่ยจะรับเป็นเหรียญอะไรนะครับเราชอบเหรียญไหนเราก็ถอนเหรียญนั้นนะครับผมจะถอนเป็นในส่วนของ Litecoin นะครับผมจะถอนเป็น Litecoin นะครับผมแล้วก็ดูในจำนวนนะครับในช่องจำนวนเนี่ยก็จะเป็นคะแนนที่เรา มีทั้งหมดในเว็บไซต์ของ Bitkub นะครับคุณจะมีกี่คะแนนก็ได้เนาะในส่วนของการถอน FaucetPay 1 คะแนนก็สามารถถอนได้นะครับซึ่งมันไม่มีขั้นต่ำในการถอนนะครับผมมี 33 ล้านเหรียญคะแนนนะครับผม33 ล้านเหรียญคะแนนเนาะตรงนี้เนี่ยก็ได้จากการทำเว็บไซต์แล้วก็การแนะนำเพื่อนนะครับผมต่อไปนะครับช่องกระเป๋าสตางค์นะครับกระเป๋าสตางค์ตรงนี้ให้เราใส่เป็นอีเมลของกระเป๋า FaucetPay นะครับก็เข้ามาที่กระเป๋า FaucetPay ของเรานะครับวิธีการดูอีเมลนะครับกดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราทางด้านขวามือตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกไปที่การตั้งค่าบัญชีนะครับก็คืออีเมลตรงนี้ที่เราสามารถใช้ในการรับเงินได้อีเมลก็คืออีเมลที่เราใช้เข้าสู่ระบบของ FaucetPay นะครับที่ใช้ในการรับเงินเนาะต่อไปนะครับจำนวนคริปโตนะครับหรือว่าเหรียญ Litecoin ที่เราจะได้รับเนี่ยอยู่ที่ 0.06047255 LTC นะครับเป็นเงินกี่บาทอยากรู้อีกเป็นเงินกี่บาทก็คัดลอกทั้งหมดไปนะครับไปที่ Google นะเขียนคำว่าแปลงค่า LTC นะครับราคาของ Litecoin เนี่ยจะอยู่ที่ 3,616 บาทไทยต่อ1 Litecoin เนาะต่อ 1 แบบนี้นะ 1.00 นะครับอย่าเข้าใจผิดนะ 1.00 เนี่ยคือ1 Litecoin เนาะที่ผมมีเมื่อกี้นะครับก็นี่เลย 0.06 นะครับเป็นเงินประมาณ218 บาทนะครับผมอันนี้ก็จะถอนเข้าไปที่กระเป๋าเพิ่มเติมเนาะเก็บไว้นะครับเพื่อในอนาคตว่ามันจะขึ้นไปหลักหมื่นอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเคยขึ้นไปถึงหลักหมื่นแล้วเนาะในส่วนของเหรียญ Litecoin นะครับโอเคนะครับเราก็กดถอนได้เลยนะถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับคือสามารถรับเงินได้แล้วนะครับกดถอนปุ๊บเงินจะเข้าไปที่กระเป๋าของเราทันทีเนาะต่อไปนะครับก็ให้เราเข้าไปดูที่กระเป๋าของเรานะครับกระเป๋านี้นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีเหรียญ Litecoin ประมาณ 0.10 นะครับ 0.10 เนาะเดี๋ยวลอง refresh นะครับกดไปที่ภาพรวมนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้เข้ามาเมื่อกี้นะครับผมในส่วนของเหรียญ Litecoin เนาะกดถอนปุ๊บเงินก็เข้ามาเลยนะครับในส่วนของเว็บไซต์ bithub.win นะครับก็ถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับไม่ต้องรอนานนะครับผมยอดเงินที่ถอนไปก็ประมาณ 6.7 ดอลลาร์นะครับ 6.7 ดอลลาร์ก็ประมาณ 200 กว่าบาทนะครับผมก็ได้เงินจริงแน่นอนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูในส่วนของหน้าเว็บไซต์ของ Bitkub นะครับว่าเราเนี่ยจะหาคะแนนได้อย่างไรนะครับจากเว็บไซต์นี้นะฮะในส่วนของแผงควบคุมก็คือหน้าแรกตรงนี้เลื่อนลงมานะครับจะมีในส่วนของลิงก์นะครับในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนาะก็นำเอาไปแนะนำเพื่อนต่อได้ตามช่องทางต่างๆได้เลยจะเป็นกลุ่มงานออนไลน์บน Facebook หรือว่าการทำเป็นคลิปวิดีโอลงในส่วนของ YouTube TikTok ก็สามารถไปแนะนำได้นะครับค่าแนะนำเราจะได้อยู่ที่ 55% นะครับ 55% ของคะแนนของเพื่อนนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเมนูการถอนเราก็ได้แนะนำไปแล้วเนาะเมื่อกี้เลยนะครับต่อไปนะครับเป็นช่องทางการหาคะแนนนะครับว่าเราเนี่ยจะหาคะแนนได้จากช่องทางไหนบ้างนะครับก็คือให้เรามากดที่ได้รับนะครับแล้วก็เลือกไปที่เมนู Faucet นะครับที่เป็นรูปหยดน้ำเนาะสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของการเคลมคะแนนนะครับซึ่งการเคลมคะแนนเนี่ยจะได้รับครั้งละ 1,111 คะแนนนะครับซึ่งการเคลม1ครั้งจะมีเวลาอยู่ที่1นาที9วินะครับผมต่อการเคลม1ครั้งสำหรับ1วันเนี่ยคุณสามารถกดได้ไม่จำกัดเลยนะครับผมก็คือไม่มีขีดจำกัดในการเคลมต่อวันนะครับคุณสามารถกดเคลมได้เเรื่อยๆนะครับผมกดเคลมไปเลยนะครับถ้าคุณมีเวลาว่างนะฮะสำหรับวิธีการทำนะครับก็ให้เราดูในกรอบสีเหลืองนะครับว่ามีตัวเลขหรือว่ามีภาษาอังกฤษอะไรหรือเปล่านะครับก็ตรงนี้มี6 15นะครับแล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างเนาะตรงนี้จะเป็นในส่วนของเลขโรมันนะครับ6นะครับผม10แล้วก็5เนาะเราก็เลือกไปจากนั้นนะครับก็ให้เรามาดูในกรอบสีดำตรงนี้นะครับจะมีการเลือกรูปภาพตามที่หัวข้อบอกเนาะก็รูปบ้านเลือกไปนะครับจากนั้นก็กดรับรางวัลของคุณนะครับผมแค่นี้เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเคลมต่อ1ครั้งนะครับเราก็รอเวลาให้ครบนะครับถึงเราจะกดต่อได้นะครับผมต่อไปนะครับเป็น PTC นะครับที่เป็นรูปลูกศรนะครับตรงนี้จะเป็นการเยี่ยมชมเว็บไซต์โฆษณานะครับมีทั้งหมด37ลิงก์นะครับผมก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่ 9,222 คะแนนนะครับวิธีการทำก็ให้เราเลือกทำได้เลยเนาะจะทำเว็บไซต์ไหนแล้วก็กดเข้าไปจากนั้นนะครับก็รอเวลาด้านบนนะครับแล้วเราก็แก้ captcha นะครับผมโดยการเลือกข้อความเนาะเครื่องบินนะครับก็กดตรวจสอบนะครับผมแล้วเราก็รอสักครู่นะครับกากบาทปิดไปเลยนะครับผมได้รับมาที่250คะแนนนะครับกดตกลงไปนะครับวิธีการทำประมาณนี้ไม่ยากนะครับต่อไปเป็นลิงก์สั้นนะครับสำหรับลิงก์สั้นตรงนี้นะครับผมก็มีทั้งหมด219ลิงก์เนาะแล้วก็จะมีคะแนนให้เรานะครับอยู่ที่ 470,000 คะแนนนะครับจะได้รับพลังงานอยู่ที่ 2,300 พลังงานนะครับตัวนี้จะเป็นการแก้ short link นะครับสำหรับการทำ short link เนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับสำหรับคนที่ทำครั้งแรกเนาะวิธีการทำก็กดเข้าไปนะครับคำว่าเยี่ยมชมลิงก์นะกดเข้าไปโฆษณามันอาจจะเยอะนิดนึงนะครับในการแก้ short link นะครับวิธีการสังเกตในการทำ short link นะครับผมให้เราหาคำว่าคลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่อหรือว่าการแก้ captcha หรือว่าการดูเวลานับถอยหลังนะครับให้เราดูก่อนเนาะอย่างเช่นอันนี้เนี่ยมันมีคำว่าดำเนินการต่อนะครับเราก็กดไปเมื่อเรากดแล้วเนี่ยมันมีเวลานับถอยหลังขึ้นมานะครับเห็นไหมจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดดำเนินการต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับโฆษณามันจะเด้งหน้าเว็บโฆษณาขึ้นมาเยอะมากนะครับผมก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับกดปิดไปเลยนะครับจากนั้นนะครับเขาจะให้เราแก้ captcha อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเราก็แก้ captcha ไปยืนยันการแก้ captcha ด้วยนะครับโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมในส่วนของการแก้ short link นะครับได้รับมาที่ 3,080 คะแนนกดตกลงนะครับวิธีการทำแก้ short link ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมไม่น่าจะยากเนาะเพื่อนๆลองเข้าไปทำดูได้นะครับต่อไปเป็นก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับสำหรับก๊อกน้ำอัตโนมัติตรงนี้นะครับผมก็ถ้าเรามีพลังงานนะครับเราก็กดเข้ามาปุ๊บเราก็รอขีดสีฟ้าตรงนี้เต็มเราก็รอรับคะแนนได้เลยนะครับแค่นี้เองนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของการทำแบบสอบถามนะครับสำหรับแบบสอบถามตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาทำได้เนาะตรงนี้ก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับก็ลองเข้าไปทำดูนะครับผมต่อไปเป็นความสำเร็จนะความสำเร็จตรงนี้นะครับก็จะเป็นการแก้ captcha ตอน1นาทีนะครับครบ250 ครั้งสูงสุดเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนไปเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีการแก้ short link นะครับทั้งหมด100ลิงก์นะครับผมถ้าเราทำครบเนาะเราก็มากดรับคะแนนตรงนี้ได้เพิ่มเติมนะครับส่วนเมนูหวยงานหรือว่าสร้างโฆษณาลงโฆษณาเนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำเนาะแนะนำให้เราเล่นฟรีนะครับโอเคนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์ Bithub นะครับก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเว็บที่ทำเงินคริปโตได้ง่ายมากๆนะครับถามว่าวันนึงเนี่ยจะได้กี่บาทนะครับตัวนี้ก็ไม่สามารถบอกได้เนาะขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับว่าคุณเนี่ยจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเราทำเอง1วันเลยนะครับคุณอาจจะไม่ได้ถึง 100 บาท 200 บาท 300 บาทนะครับผมก็พยายามแนะนำเพื่อนด้วยนะครับมันจะได้รับเงินเยอะขึ้นนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ใช่ว่าผมทำวันเดียวเนาะได้มา200 บาทนะครับผมก็ทำมานานแล้วนะครับผมก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับไม่ได้ว่าถอนเงินทุกวันนะครับการทำฟรีนะครับคุณจะต้องอดทนทำนิดนึงนะครับถ้าใครมองว่ามันได้น้อยนะครับกว่าจะได้แต่ละบาท2บาทนะครับผมก็ไม่คุ้มไปทำช่องทางอื่นได้นะครับผมไม่ได้บังคับเนาะก็มาแนะนำช่องทางที่มันสามารถหาเหรียญคริปโตได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ